สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ ห้องพัก Grand Suite ค่ะ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมใหม่นะคะ เรามาพักกันช่วงสงกรานต์ แล้วเราก็ได้ราคาที่ว้าวที่สุดคือใช้สิทธิ์ไทยเที่ยวด้วยกันค่ะ ราคาณตอนนี้นะคะ ถ้ารวมอาหารเช้าด้วยจะอยู่ราวๆประมาณ 6,000 บาท แต่เราใช้สิทธิ์ไทยเที่ยวด้วยกันจะเหลือประมาณ 3,000 ปลายๆค่ะ พักที่นี่ 2 คืนนะคะ มาดูกันค่ะ ว่าในห้องมี complimentary อะไรให้บ้างสำหรับห้อง Grand Suite Deluxe ของเรานะคะ มีทั้งกลัก Starbucks ด้วยค่ะ แถมให้มีกลักให้ 2 อันนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่มะพร้าวค่ะ 2 ลูก เย็นเจี๊ยบชื่นใจนะคะ อากาศร้อนๆ แล้วก็น้ำนะคะ คือมีเติมให้แบบไม่อั้น ถ้าหมดขออีกได้ มาต่อกันที่ห้องนอนเลยค่ะทุกคน เตียงถือว่าใหญ่มากๆ น่าจะเป็นเตียง 3 ฟุตครึ่งต่อกันนะคะ เป็น 7 ฟุตเลย เพราะว่าครอบครัวเรามีทั้งหมด 4 คนนอนกันสบายมากๆเลยค่ะ วิวข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นวิวถนนค่ะ กลางคืนไฟสวยมากนะคะ ในเมืองพัทยา มาต่อกันที่ห้องน้ำค่ะ โอ้โห มีอ่างแช่ตัวด้วย มีคนแอบแช่ไปแล้วหนึ่งคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ห้องน้ำเป็นห้องน้ำแบบว่าชักโครกแบบญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ตัว shower นี่แบบน้ำแรงมากๆเลยนะคะ แบ่งสัดส่วนได้ดีมากๆเลยนะคะ ห้องน้ำเปียกแล้วก็อ่างอาบน้ำ ต่อมาห้องนอน ต่อมาด้วยห้องรับแขก แอร์นี่แบบเย็นฉ่ำมากๆค่ะ โซฟานี่เป็น sofa bed ได้ด้วยนะคะ มาต่อที่ซิงค์ล้างจานค่ะ ครบครันมาก ไมโครเวฟก็มีนะคะ คือใครที่จะมาแบบครอบครัวหรือมาแบบคู่รักสวีทห้องนี้แนะนำห้ามพลาดเลยค่ะ สำหรับโรงแรม Centre Point Prime Hotel Pattaya นะคะ สำหรับแอน แอนให้ผ่านเลยนะคะ สำหรับห้อง Grand Deluxe Suite ห้องนี้นะคะ